สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูชื่อหัตรีนุพัฒน์ครูบิ๊กค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้ใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหา และนักเรียนลืมหรือยังคะว่าการแก้ปัญหาคืออะไร การแก้ปัญหานะคะเป็นการหาปัญหาหรือวิธีการทำงานนั้นให้สำเร็จนั่นเอง โดยแสดงขั้นตอนการทำงานจากจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดใช่ไหมคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนวิธีการแก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหามีทั้งหมด 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการพิจารณาปัญหา ขั้นตอนที่ 2 การวางแผนการแก้ปัญหา และขั้นตอนที่ 3 ในสัปดาห์ที่แล้วก็คือ วิธีการแก้ปัญหานั่นเอง ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าวิธีการแก้ปัญหามีกี่วิธี แต่ละวิธีมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร หัวข้อที่ 3 วิธีการแก้ปัญหาคืออะไร คือการดำเนินการแก้ปัญหาตามแนวทางที่วางไว้ ถ้าพบวิธีการแก้ปัญหาที่เหมาะสมกว่า สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการได้นะคะ การแก้ปัญหาอาจทำให้หลายวิธี เช่น การลองผิดลองถูก การแก้ปัญหาง่ายๆ ที่ไม่ซับซ้อน ตัวอย่างเช่น เกมย้ายก้านไม้ขีด เกมต่อจิ๊กซอว์เป็นต้นนะคะ 2. ใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลที่มีเหตุผลซึ่งกันและกัน นั่นก็คือเป็นการแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนขึ้น โดยต้องมีข้อมูลพื้นฐานก่อน เพื่อนำข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ สรุปผล แล้วนำไปแก้ปัญหานะคะ ตัวอย่างเช่น ตัวเลขในช่องว่างคือตัวเลขอะไร ถ้าทุกแถวในแนวนอนและแนวตั้ง ต้องมีตัวเลข 1 2 3 4โดยตัวเลขแต่ละแถวต้องบวกกันแล้วให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 10 นะคะ ปัญหาก็คือนักเรียนวาดตารางนี้ลงไปแล้วเติมหมายเลข 1 2 3 4 ในแนวนอน และ 1 2 3 4 ในแนวตั้งนะคะ และนักเรียนเขียนวิธีการแก้ปัญหาให้เรียบร้อย ในหัวข้อที่ 3 การขจัด นั่นก็คือเป็นการแก้ปัญหาโดยหาความสัมพันธ์ของข้อมูลให้มากที่สุด แล้วพยายามขจัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปจนได้คำตอบที่ต้องการ ตัวอย่างนะคะ มีนักเรียน 3 คน มด โหน่ง นุ้ย แต่ละคนมีของอยู่ 2 อย่างที่ไม่ซ้ำกันคือ ดินสอ ไม้บรรทัด ยางลบ กระดาษวาดเขียน สีไม้ และกบเหลาดินสอ แต่ไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของอะไรบ้าง และคุณครูมีข้อมูลดังนี้ ตั้งใจฟังนะคะนักเรียน มดขอยืมยางลบจากเพื่อนเสมอ โหน่งไม่ชอบใช้ไม้บรรทัดขีดเส้น นุ้ยชอบใช้สีน้ำระบายสี โหน่งแบ่งกระดาษวาดเขียนให้มด นุ้ยไม่เคยยืมกบเหลาดินสอของเพื่อนเลย มดให้นุ้ยยืมไม้บรรทัดขีดเส้น โหน่งขอยืมสีไม้จากมด โหน่งเขียนชื่อตัวเองลงในยางลบ นักเรียนลองอ่านแล้วลองวาดตารางนี้ลงไปในสมุดนะคะ โดยมีรายชื่อของเพื่อน มด โหน่ง นุ้ย และเขียนในคำสั่งที่คุณครูบอกไปก็คือ ดินสอ ไม้บรรทัด ยางลบ กระดาษวาดเขียน สีไม้ กบเหลาดินสอ โดยนักเรียนย้อนกลับไปอ่านทั้ง 8 ข้อ หากเพื่อนคนใดมีอุปกรณ์การเรียน ให้ใส่คำว่ามี และเพื่อนคนใดที่ไม่มีอุปกรณ์นั้น ให้นักเรียนกาเครื่องหมายกากบาทลงไปนะคะ 4. ประโยชน์ของการใช้หลักการแก้ปัญหามีอยู่ทั้งหมด 4 ขั้นตอน 1. ฝึกการคิดอย่างเป็นระบบ 2. ฝึกการหาคำตอบอย่างมีเหตุผล 3. แก้ปัญหาโดยมีข้อบกพร่องน้อยที่สุด และ 4. เป็นวิธีการที่น่าเชื่อถือ และยอมรับได้เมื่อสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองนะคะ โดยใช้หลักการและเหตุผลนั่นเอง 5. เกมการแก้ปัญหา การฝึกแก้ปัญหาเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ในการคิดอย่างเป็นระบบได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่เราอาจยังไม่ต้องแก้ปัญหาจริงๆ เพียงแค่ฝึกจากเกมที่มีอยู่ก็ได้ ซึ่งมีทั้งเกมในลักษณะของสื่อต่างๆ หรือเกมจากคอมพิวเตอร์นะคะ คำถามกระตุ้นคิด ในชีวิตประจำวัน นักเรียนเคยใช้คอมพิวเตอร์แก้ปัญหาในเรื่องไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอะไรโปรแกรมอะไรที่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างซับซ้อน นักเรียนต้องคุ้นแน่เลย หนึ่งในทั้ง3โปรแกรมนี้นั่นก็คือโปรแกรม Paint โปรแกรม Paint เป็นโปรแกรมวาดภาพใช่ไหมคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องคิดอย่างมีลำดับขั้นตอนว่านักเรียนจะเริ่มวาดอะไรก่อนหลัง และอีก2โปรแกรมที่เราจะเรียนกันนะคะ หรือคุณครูจะสอนให้กับเรานั่นก็คือ 1. โปรแกรม Adobe Illustrator และ 2 โปรแกรม Adobe Photoshop นะคะ เมื่อกี้คุณครูฝึกให้นักเรียนได้แก้ปัญหาใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันเลย ตัวเลขในช่องว่างคือตัวเลขอะไร ถ้าทุกแถวในแนวนอนและแนวตั้งต้องมีตัวเลข 1 2 3 4 โดยตัวเลขในแต่ละแถวต้องบวกกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ 10 นะคะ นักเรียนวาดตารางนี้ลงไปหรือยังเอ่ย และคุณครูมีวิธีแก้ปัญหาโดยตัวเลขสีแดงๆนั้นก็คือคำตอบของคุณครูนะคะ ของนักเรียนเป็นเหมือนของคุณครูหรือเปล่า บวกกันแล้วทุกแถวจะต้องได้ 10 นะคะ และตารางอีกตารางหนึ่งที่คุณครูบอกว่ามีเพื่อนของเราทั้งหมด 3 คน โดยให้นักเรียนวาดตารางลงไป ตารางนี้นะคะ จากข้อมูลจะทราบว่าถ้าทำตารางการแจกแจง แล้วนำข้อมูลแต่ละข้อเนี่ยมาพิจารณาแล้วเขียนลงไปในตารางก็จะได้ดังนี้นะคะ จากตารางและข้อมูลที่เขียนขึ้นทำให้พิจารณาได้ว่าใครเป็นเจ้าของอุปกรณ์ชิ้นใดบ้าง คุณครูเฉลยไปแล้วนักเรียนถูกบ้างหรือเปล่า ในสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ